สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซุปตาดาราค่ะ
มีหน้าที่อะไรไปตรวจสอบสถาบัน ถือเป็นอีกหนึ่งดารานักแสดงที่ออกมาแสดงความจงรักภักดี ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์สำหรับโออนุชิต ที่แม้ในตอนนี้สถานการณ์จะยังไม่สงบสุข ยังคงมีกลุ่มคนกล่าวหาพาดพิงสถาบันอยู่ จนโออนุชิตทนไม่ไหวอีกครั้ง ต้องออกมาโพสต์ภาพและแสดงจุดยืน ว่าเขารักในสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยโพสต์ภาพในหลวงรัชกาลที่ เก้า และสมเด็จย่า พร้อมแคปชั่นว่า เราไม่ได้รักใครง่ายๆอย่างที่นายคิดนะ หลังจากที่โอได้โพสต์ภาพไป ก็มีชาวเน็ตที่มีความคิดเห็นต่าง เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า เพราะรักถึงอยากให้ปฏิรูปให้โปร่งใสตรวจสอบได้ ทั้งนี้โอก็ไม่ปล่อยผ่านรีบเข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้ ด้วยข้อความที่ระบุว่าตรวจสอบอะไรเหรอครับ เรามีหน้าที่อะไรไปตรวจสอบท่าน พี่อาจจะรักและเคารพท่านแบบไม่ลืมหูลืมตาในสายตาคนอื่นๆ แต่พี่ไม่เห็นถึงปัญหาอะไรกับเรื่องที่เรียกร้องกันอยู่เลยครับ ขอโทษนะครับ หากคำตอบไม่ถูกใจ แต่ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพ